นี่นะคะสำหรับการต้มน้ำของเรานะคะหลินก็จะใส่ ผงฟ้าไทยไป นี่นะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลเข้าไปนิดนึงนะคะ นิดเปล่าวะ น้ำซุปเดือดแล้วนะคะหลินก็จะใส่ เกี๊ยวลงไปต้ม อึบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับต้มจืดเกี๊ยวน้ำของหลินนะคะ จริงๆแล้วเพื่อนๆจะต้องแยกเกี๊ยวกับน้ำซุปต้มคนละรอบนะ ก็คือน้ำซุปต้มต่างหากเกี๊ยวต้มต่างหาก แต่ว่าหลินมีความผิดพลาดแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองว่าหลินสะดวกแบบนี้ <laughs> นะคะสำหรับเมนูมื้อเย็นของเราก็ได้แล้วสำหรับเมนู คนลดความอ้วน อร่อย น้ำซุปของหลินอร่อยที่สุดในโลกเลย